สวัสดีครับ Call Out ทัวร์นรก Call Out ทัวร์นรกเป็นซีรีส์ใหม่ ซีรีส์ใหม่ล่าสุดของขบวนการพวกนี้ มันก็เป็นซีรีส์หนึ่งในหลายๆซีรีส์ ซึ่งลุงก็จดจำไม่หวาดไม่ไหวเพราะมันเยอะเหลือเกิน มาปั๊บปั๊บมันก็หายไปมันก็เลือนหายไปนี่ก็เช่นเดียวกัน คิดว่าอีกไม่นานมันก็หายไปอีก มันก็คงจะต้องสร้างซีรีส์ใหม่ขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้น ดาราคนไหน ผู้จัดการดาราคนไหน ที่คิดว่าตนเองดำรงชีพอยู่ เพราะต้องอาศัยทำมาหากินอยู่กับ คนรุ่นใหม่ที่ไร้สติ ก็รีบออกมา รีบออกมา Call Out กัน อย่าช้าครับ ถ้าขืนช้าอาจจะตกขบวน อาจจะได้ไม่ไป อาจจะไม่ได้ ร่วมขบวนกับทัวร์นรกพวกนี้ ในเมื่อสังคมไทย ถูกคนบางจำพวกบางกลุ่ม มันสร้างสภาวะสงครามให้เกิดขึ้นในสังคมไทย มันจึงผลักผลักให้เราต้องเลือกว่าต้องอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะอยู่ฝ่ายคนชั่วหรือจะอยู่ฝ่ายคนดี ดีชั่วนั้นแยกไม่ยาก เพียงใช้สติปัญญานิดหน่อยเราก็สามารถแยกได้เลยว่า คนไหนเป็นคนชั่วคนไหนเป็นคนดี ลุงรู้ลุงทราบดีว่ากระบวนการพวกนี้ มันถูกสร้าง ถูกจัดการถูกวางแผนกันมาเป็นอย่างดี มีรูปแบบที่ชัดเจน มีแบ่งงานกันทำ แบ่งกันตามหน้าที่แบ่งกันตามความถนัด มันถึงมี นักการเมือง มี นักวิชาการแล้วก็สื่อมวลชน มันก็แบ่งหน้าที่กันทำ ในขณะที่อีกฝ่าย อีกฝ่ายก็คือลุงกับผู้ชม ลุงกับผู้ชมมันก็คือ ปัจเจกชน ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำ ไม่มีใครสั่งใครไม่มีใครรับคำสั่งจากใคร แล้วแต่ว่าใครจะคิดเรื่องอะไรใครจะทำเรื่องอะไร เพื่อจะ ช่วยเหลือชาติบ้านเมือง มันจึง ไม่มีพลังเหมือนกับกลุ่มพวกนั้นที่มันทำกันเป็นขบวนการ แต่อาศัยที่ เราเป็นฝ่ายที่มากกว่า ก็อยากจะรู้ อยากจะรู้ว่าพวกคอนเฮาส์ที่มันเรียกร้องกันมาออกกันมาคอนเฮาส์นั้น มันจะชนะเราไหม ลุงก็ยังเชื่อมั่นยังเชื่อมั่นสังคมไทยยังเชื่อมั่นวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะสถาบันครอบครัว ลุงยังเชื่อว่าครอบครัวไทยนั้นเป็นครอบครัวขยาย แม้จะ รุ่นใหม่นี้ครอบครัวจะแยกออกไปบ้าง ลูกๆออกไปพักที่อื่นบ้าง แต่ด้วยความที่มีวัฒนธรรมสืบทอดกันมายาวนาน สถาบันครอบครัวที่ เป็นครอบครัวขยายผูกพันด้วยความรักกันมายาวนาน มันจึงยังติดต่อปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาไปมาหาสู่กันตลอดเวลา ลุงจึงไม่เชื่อไม่เชื่อว่า เยาวชนคนรุ่นใหม่ จะไม่มีความรักไม่มีความผูกพันต่อบุพการี ลุงก็ยังเชื่อว่า บุพการี ผู้นำในครอบครัวเสาหลักในครอบครัวก็ยังสาม ก็ยังจะต้องดูแลคนในครอบครัวของตัวเองต่อไป ขาดเหลือมีอะไรให้ช่วยเหลือ ทุกคนก็ช่วยกันนี่คือครอบครัวไทย ลุงยังเชื่อว่าตราบใดที่เด็กยังเรียกบุพการีว่าพ่อแม่ ยังเรียกผู้หลักผู้ใหญ่ว่าปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานั้น นั่นหมายความว่าสถาบันครอบครัวยังทำงานของมันอยู่ ยังแข็งแกร่งอยู่ อาจจะมีปัญหาก็เฉพาะบางครอบครัว โดยเฉพาะบางครอบครัวที่แตกแยกและก็คิดไม่ได้คิดไม่เป็น มันจึงออกผิดเพี้ยนไปบ้าง ซึ่งก็มีจำนวนน้อย ลุงเชื่อว่าถึงที่สุดถึงณจุดหนึ่ง ไทยเราก็ยังจะสามารถรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศชาติเอาไว้ได้ ก็อยากลองดู ก็อยากดูว่าไอ้พวกที่มันคอนเฮานั้น มันจะมีพลังแค่ไหน มันจะทำได้กี่วัน ออกมาสิครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า นักต่อสู้ปัจเจกชนทั้งหลายในโลกออนไลน์นั้นจะสามารถต่อสู้ต่อต้านกับสื่อหลักได้หรือไม่ได้ ก็มาวัดกัน ลุงก็อยากรู้ อยากรู้ว่า ดาราที่ออกมาคอนเฮาส์นั้น เขาจะออกมารูปแบบไหน เขาจะเดินตามแนวทางของใคร หรือจะเดินเดินตามแนวทางของนายคนนี้ นายคนนี้ก็คงสำคัญไม่เบา สำคัญถึงขนาด ไปรดน้ำพรวนดินให้กับหน่อจามจุรี ลุงก็พยายามจะตามดูไปเหมือนกัน ตามดูว่าต่อไป มหาวิทยาลัยจุฬา จะมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตให้กับนายคนนี้หรือเปล่า ในฐานะผู้ที่ทำคุณงามความดีให้กับมหาวิทยาลัยจุฬา หรือทำคุณงามความดีอะไรก็แล้วแต่ ลุงก็อยากรู้อยากเห็นว่าเมื่อไรจุฬาก็จะมอบ หรือว่า ไปที่เธอคนนี้ เธอคนนี้เขามา เรียกร้องอะไร กำลังไขว่คว้าหาอะไร ลุงก็ไม่อยากพูดไม่อยากอ่านที่เธอคนนี้เขียน มันกล้าไม่พอที่จะไปอ่าน ก็ดูสิว่า เธอคนนี้เขาต้องการอะไร เรียกร้องหาอะไร ลุงไปเจอบางคอมเมนต์ บางคอมเมนต์เขาคอมเมนต์ว่าอะไร ซึ่งลุงก็ไม่รู้ความหมาย เขาบอกว่าอย่างเธอคนนี้ ไม่ต้องไปสรรหาหรอก เอาแค่มะระจีน กับสากกระเบือก็พอ นี่ ไอดอลของคนที่เป็นดารา เขายึดแนวทางคนพวกนี้เลย เขาเดินตามคนพวกนี้เลย อ้าว แล้วเธอคนนี้ก็มาด้วย มันเกี่ยวอะไรกับคนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้ ไอภาษาอังกฤษ หมายถึง หมายถึงตัวเอง หรือว่าเธอคนนี้หมายถึงตัวเองที่มันเป็นเช่นนั้น แล้วมาถึงเธอคนนี้ เธอคนนี้บอกว่าประชาชนจะทนอีกนานแค่ไหน ประชาชนก็ต้องการวัคซีนคุณภาพดี และเธอไม่บอกวัคซีนไหนคุณภาพดี หรือวัคซีนคุณภาพดีเหมือนอย่างที่เธอคนนี้ เหมือนกับที่นางคนนี้ฉีดใช่ไหมเพราะนางคนนี้ก็สรรหาเหมือนกัน นางคนนี้ก็เรียกหาเหมือนกันว่า ต้องเอาวัคซีนที่ดีมาให้กับประชาชน ตกลงว่า นางคนนี้และครอบครัวของนางญาติโกโหติกาของนาง ก็ได้รับวัคซีน รู้สึกว่าจะเป็น ยี่ห้อเดียวกัน ทุกคน ตกลงว่านั่นใช่ไหมคือ วัคซีนคุณภาพดี เมื่อพูดถึงวัคซีน ซึ่งลุงก็พูดไปหลายครั้งแล้วว่า สมัยที่วัคซีนออกมาใหม่ๆ มันแบ่ง มันแจกจ่ายกันทั่วถึงไหม ไอ้โคโวโคแวคที่บอกว่ามีโครงการให้ความช่วยเหลือกับประเทศยากจน แล้วมันไปแจกจ่ายประเทศไหนบ้าง มันมีแต่ชื่อว่าจะแจกว่าจะจ่าย จริงๆแล้วมันจะไปแจกจ่ายไปฉีดในประเทศเหล่านั้นบ้างไหม จะมีบ้างก็ปราบปลายพอเป็นพิธี หาเปอร์เซ็นต์อะไรไม่ได้เลย แล้ววัคซีนไปอยู่ที่ไหนช่วงนั้น สหรัฐอเมริกากับยุโรปกักตุนเอาไว้หมด กักตุนเอาไว้ฉีดในประเทศของตัวเองกันหมด จน ดับเบิลยู เอช โอ ออกมา เตือนออกมาบอกว่า แบ่งปันให้กับประเทศยากจนบ้าง แล้วมันแบ่งไหมมันก็ยังไม่แบ่ง มันส่งไปให้โครงการโคโวโคแวคกันนั้นไหมมันก็ไม่ได้ส่ง มันก็เก็บไว้ฉีดกันเอง ฉีดจนไม่มีคนไปฉีดแล้ว ฉีดจนต้องบังคับ ให้มีการฉีด ก็ดูอย่างที่ประท้วงที่ฝรั่งเศส มีคนออกมาเดินประท้วง ประท้วงรัฐบาลที่บังคับให้เขาฉีดวัคซีน ถ้าไม่ได้รับการฉีดวัคซีนจะไม่สามารถเข้าร่วมกับสังคมได้อีก มันก็ประท้วงกันวุ่นวาย เห็นไหม พวกนี้มันเก็บวัคซีนไว้จนเหลือเฟือ และวัคซีนมันก็มีอายุของมัน วัคซีนมันก็ต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่มันเย็นจัด มันเสียค่าใช้จ่าย มันยุ่งยากในการจัดเก็บ ยุ่งยากในการรักษา ตอนนี้มันถึงระบายออก เพราะมันมีล็อตต่อไปออกมาอีก ออกมาอีกแล้วจะไปเก็บไว้ที่ไหน มันก็ไม่มีที่เก็บ พอไม่มีที่เก็บมันก็หาที่ระบาย ลุงถึงไม่ตื่นเต้นที่ไทยเราได้ ทำสัญญาซื้อวัคซีนจากคนพวกนี้ นี่คือบริษัทยาเป็นอย่างนี้ ก็อย่างว่านะช่วงนี้มันเราต้องเสียเปรียบ เพราะตอนนี้มันตลาดเป็นของผู้ขาย ผู้ซื้อไม่มีอำนาจต่อรอง ก็ดูอเมริกาขึ้นป้าย เชิญฉีดวัคซีน ฟรี ฝรั่งเศสบังคับให้ฉีดวัคซีน ขณะที่ประเทศอื่นประเทศอื่นเขา เรียกร้องเรียกหาวัคซีน พอตอนนี้ บริษัทยาพวกนี้มันรู้ว่ากลางปีหน้ามันจะมีวัคซีนเวอร์ชันสองออกมา มันจะมีวัคซีนย่อตัวใหม่ออกมาซึ่งมันมีคุณภาพดีกว่าปลอดภัยกว่า มันถึงระบายออกมันถึงมาทำสัญญาซื้อขายกับประเทศโน้นประเทศนี้ จะแจกจ่ายตรงนั้นจะแจกจ่ายตรงนี้ ใจดีกันเหลือเกินนะ คนไทยบางพวกก็ดีใจ ขอบคุณฝรั่ง ไม่ต้องขอบคุณหรอกเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีแล้วกัน เราทำสัญญาซื้อวันนี้ไม่ใช่เราจะได้วันนี้พรุ่งนี้ เราจะได้อีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ดีไม่ดี เวอร์ชั่นใหม่ออกมาเวอร์ชั่นสองออกมาวัคซีนตัวใหม่ออกมา ถึงเราค่อยรับวัคซีนตัวเก่า และถึงตอนนั้น ตอนนั้นไอ้พวกคนชั่วพวกนี้มันก็ออกมาประท้วงอีก ไม่เอาวัคซีนตัวนั้นอีก จะเอาวัคซีนเวอร์ชั่นใหม่อีกจะเอาวัคซีนย่อใหม่อีก เชื่อมันต้องเป็นอย่างนั้น บางที เราต้องเชื่อมั่นรัฐบาลเชื่อมั่นในผู้นำ เชื่อมั่นในสาธารณสุขของไทย ลุงเชื่อว่า สาธารณสุขของไทยระดับหมอที่เขารวมตัวกันทำโน้นทำนี้นั้น เขาคิดดีเขาคิดรอบคอบ เพียงแต่บางเรื่องบางอย่าง มันพูดได้ พูดไม่ได้ มันมีข้อจำกัดของมัน เลยมาดูพวกดารา มันแสดงออกอะไรกัน บางคนไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว ออกมาประจานตัวเองก็มี ถึงขนาดบอกว่าโอ้ยผ่านผู้ชายมาเยอะแยะ คนดีที่ไหนเขาทำแบบนี้ นี่มันก็รู้เลยว่าคนพวกนี้มันเป็นคนแบบไหน นี่ก็หนุ่มกรรชัย หนุ่มกรรชัยบอกว่ามนุษย์มีสิทธิ์จะพูด ใช่ครับ ทุกคนมีสิทธิ์จะพูด ทุกคนมีสิทธิ์พูด อย่างที่มนุษย์เขาควรจะพูด มันไม่ผิดหรอก ที่มันผิดเพราะว่ามันพูด แบบ มนุษย์คงไม่พูดกันมันถึงมีความผิด มันถึงต้องคดี นั่นเพราะไม่ได้พูดแบบที่มนุษย์ที่ดีเขาพูดกัน ก็ดูอย่างนวัด Call Out เป็นยังไง คอนไปคอนมา จนชาวบ้านเขารู้หมดว่า คนนี้ มีความคิดแบบไหน ไม่ยอมออกจากโรงพยาบาล จะยึดเอาห้องโรงพยาบาลเป็นสตูดิโอของตัวเอง เจ้าของโรงพยาบาลก็ไม่มีสิทธิ์เปิดวิดีโอดู ทำอย่างกับว่าตัวเองไปเช่าเป็นสิทธิ์ของตัวเอง ซึ่งมันก็แปลกดีแล้วลูกน้อง ลูกน้องอะไรนะมิตรอะไร มิตรอะไรที่ตัวมันมิดจริงๆ มืดมิดหาแสงสว่างไม่เจอ ก็ออกสิครับใครอยากจะมา Call Out ก็เอา เชิญกันตามสะดวกเชิญกันตามสบายออกมาเลย รีบๆออกมาไม่งั้นเดี๋ยวตกขบวน ตอนนี้ มีคนให้ท้ายเยอะนี่ ก็ดูอย่าง คุณอังคณา อดีตกรรมการสิทธิ์ บอกว่าม็อบไปอย่างสงบ ม็อบมีจุดมุ่งหมายชัดเจน มีสิทธิ์ทำได้รัฐบาลควรจะลาออก สิทธิ์มันต้องใช้ภายใต้กรอบของกฎหมาย มันถึงจะเรียกว่าสิทธิ์ บางคนบอกว่า ไม่มีกฎหมายห้ามชุมนุมหน้าทำเนียบ นี่คือพวกนี้มันสร้างวาทกรรมแถแดกดันไปเรื่อยๆ อาจารย์บางคน อาจารย์จากมหาวิทยาลัยดังๆเลย มาอ้างว่าขอรับมีสิทธิ์ เป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะทำได้ ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกมีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะเขียนเขาว่าอย่างนั้น กฎหมายอื่นที่ออกมาที่มันขัดกับรัฐธรรมนูญมันก็ใช้ไม่ได้ นั่นอาจารย์เขาบอก นั่นก็คืออาจารย์ก็ไปยกจากมาตรา ยี่สิบห้า ของรัฐธรรมนูญ แล้วเราไปดูที่มาตรา ยี่สิบห้า ของรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าหกศูนย์ นั้นว่าอย่างไร มาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่งนะ ลุงจะอ่านเฉพาะวรรคหนึ่งเพียงวรรคเดียว มาตรา ยี่สิบห้า สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย นอกจากที่บัญญัติคุ้มครองไว้เป็นการเฉพาะในรัฐธรรมนูญแล้ว การใดที่มิได้ห้ามหรือจำกัดไว้ในรัฐธรรมนูญ หรือในกฎหมายอื่น บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพที่จะทำการนั้นๆ ที่จะทำการนั้นได้ และได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ตราบเท่าที่การใช้สิทธิ หรือเสรีภาพเช่นว่านั้นไม่กระทบกระเทือน หรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น เห็นไหมครับ อาจารย์เขาพูดกัน ครึ่งครึ่งกลางกลาง บอกไปว่าตรงนั้นมีสิทธิ์ทำได้ตอนนั้นเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้อย่างนี้ได้อย่างนั้นได้ แต่บอกไม่หมด ไม่มีใครบอกไม่มีใครพูดถึงเลย ว่ามันทำไม่ได้มันผิดกฎหมายเพราะมี พรกฉุกเฉิน ความตามพรกฉุกเฉินที่รัฐบาลออก มันก็ห้ามชุมนุมเกินห้าคนในพื้นที่บางที่บางแห่ง และหน้าทำเนียบ เป็นพื้นที่ไหมกรุงเทพเป็นพื้นที่ห้ามชุมนุมไหม เขาระบุเอาไว้ชัดเจน ระบุเอาไว้ชัดแจ้งและทำไมถึงไม่รู้ ไอ้นี่คือเจตนาจะไม่รู้นี่คือพยายามจะแถจะแดกดัน เพื่อส่งเสริมให้ผู้อื่นทำความผิด และใครกันที่ต้องติดคุกตัวเองไม่ได้ติดคุกนี่ นี่แหละความอำมหิตของคนพวกนี้ กฎหมายก็ระบุเอาไว้ชัดเจน และยังบอกว่าเป็นสิทธิ์เป็นเสรีภาพที่จะทำได้ ไปอ้างรัฐธรรมนูญอย่างโน้นอย่างนี้ ไปอ่านรัฐธรรมนูญ เอาแค่มาตราห้าวรรคเดียวเนี่ยวรรคหนึ่งวรรคเดียวนี่อ่าน เขาบอกไว้ชัดเจน อย่างเขาบอกว่าบุคคลย่อมได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ตราบเท่าที่การใช้สิทธิหรือเสรีภาพเช่นว่านั้นไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชน และไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น เห็นไหม วรรคเดียวอาจารย์ยังอ้างไม่หมดเลย ยังยกมาไม่หมด ใครเชื่ออาจารย์พวกนี้ก็เตรียมตัวเข้าคุกเลย ออกมา Call Out ตามอาจารย์พวกนี้ ตามนักศิษย์พวกนี้ ประตูคุกเปิดรออยู่ สวัสดีครับ